อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จันทุนเอิงข้างคอยย่อมือไหวถวยทุนถวยเทพผู้มีฤทธิ์เดชกามพลาล้นเลื่อนลาย ขอ ซื้นยัวละญาติใหญ่เข้าสู่ พิธีกาม ปวงข้าทำมงคลแต่งกุศลในวันนี้ซื้นมาไว้อมเอื้อนดอกพาตาดอกไผ่แพ้ให้แก่พวงข้าน้อยดอกพลอยได้ดอกซื้นสูง นะปานมก่อนเลี้ยวกาบก้มขอเชิญเทพยันนาวาสาเคกามีท่านผู้เนากามา อยู่สวรรค์ทั้งหกสันจาลูปีถวยเทวันผู้เนาอง ถึงสวรรค์สันใหญ่ลูปะภูมิเทพไทยไว้เป่าเท้าสารนะสิริสีคารัตเตขอซึ้นเทพทุกท่านผู้เนายอดคุณเขา จันตลิเขทันที่เนากลางหาวเอานาภาวิหากวงวิมานีเทพทั้งปวงผู้เนาสานะวิมานเมนเดนสง่าถึงวิมานยันฟ้านาภากวงควงสถานที่เปเทพทุกท่านที่เนาอยู่บนเกาะกลางสมุทรทะเลหลวงควงหน้าที่ท่านน้ำลาที่ตามหนองดินแดนเป็นประเทศจากข้ามีอยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าทั่วไป ตะลัวนาคาเนเนาในบ้านหรือป่าไม้ในป่าดงนา ที่หำว่าตุยเขตเตตามเคหาเฮียนซานทินสถานเนายังภูมาจยันตัวอยู่ในนาสาสังภูมิสถานทันดอนเทวาจรวิสมี อยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นแผ่นดิน ทินที่ไก่ทินที่ไก่ในที่ภูมิสถานยักขากันทัพพนาคาถึงยักษาคนท่านนาคเนาในน้ำอยู่บนบกอยู่บนพื้นน้ำที่สวงเจ้าโลภต่ำน้ำโลคาป่าไม้ไก่ไก่เกียรกันนะโสรถผู้โยสันเท้าทานมหาพรหม องค์อุดมเดชาลิทธิลนเจ้าลือล้นโอมทั้งสากลหองจักรวาลสถานที่ถูกลาดปัตตภีสมาธิที่ที่พระเจ้ามาโฮมเขาซอยกา นะที่ทันตายังมุนีลวัจจนังสาตโวเมสุนันโตณโอกาสบัดนี้ขอเชิญทานเป็นสักขี สดาธรรมพระมุนีประเสริฐดีดวงกาเพเมตตาปกป้องพ้องไทยไกลนิราชให้หมูญาติพี่น้องพ้องขาคู่สู่คน ให้ได้รู้ล่วงพ้นขอใหญ่ภัยพิบัติกระจาดมวลโลกายาสิมีมาไกลขอจงดลบันดาลให้สุขสบายให้โสประสบโศกราบเลื่อนรวยล้นผู้สู่คนให้ได้รู้ล่วงพ้นสรรพสิ่งสลึงคานบริวารได้อาศัยเพิ่งพาพระราโยได้เสือสู้นำคำนำพระพุทธศาสตร์ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณเทพดาเจ้ามาหุ้มเข้าซอยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โองกาสาโอกาสาพุงขาทั้งหลายขออภิวันธนากาบายังพระมหาอุปคุตที่ละองค์ประเสริฐมีสกดาเลิศอันปรากฏทรงเกียรตินา ยิ่งกว่าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระมหา ทีราเจ้าผู้มีอาคมมันอุดมเกกา จงสันเดชเตนามคงข้ามาผ่านจนผาบ้านหายด้วยพังคาถาวาอุปังคุโตมหาติโล กิจากุโตสมุทัยโยเอกามาโลเตชามาลาปลายันโตพุงขานของอาราธนาพระมหาเถระเจ้า มาพาพ้นมันทั้งหาไตลมฟ้าและเวหนภายบนเตอนิธาภมเป็นเขา ตลอดเท่าถึงนาโคตมนุษย์เทพาผู้มีใจสาโหดโกธาโกดอาธรรมมีใจดำบองนา ศ มืดม่วงมัวเมากำไฟเหนือเมียนของไตทางไกลและที่ไก่ตะวันตกเรียนตะวันออกขอบเขตภูมิสถานนั้นคงขาทั้งหลาย จากได้ฟังธรรมในมหาวิทยาลัยมหาสารคามขออัญเชิญพระอาทิตย์ตนวิเศษใสแสงพระจันทร์แห่งเฮืองโลกพระอังคารโพภายพัน พระพุธพระฤหัสพันเวียนเกี่ยวโศกเศร้าเกี่ยวคอยระวังกำจัดบังเวทไว้ทั้งเทพไทยตนลือเลีย ภูมิมีดแมนมีไตสานฐานอีส่วนผ่านภายเพราสามีเพติโสภาปายสันตัวจัดตัวให้มันให้ในของเขตสถานอันคงขาจับยอท่านฟังเทศองค์เทเวศจังรักษากำจัดมันโหดหายให้พลันภัยกับนี้ อย่ามาวีในของเขตนี้ก็ข้าเธอนะโยโยอุปาคุโตมหาธิโรยังยังอุปาคุตังมหาธิรังมารักษา ชีวากายังพันทีสาเพยาขาปลายันตุสาเพพิสาจาปลายันตุ ฝูงผียักษ์และผีเสือผู้เปลี่ยนใจเอื้อต่อพญามารสู่ทันทั้งหลาย มีใจมาพาเพองค์ผู้ประเสริฐสัพพัญญูปลายันตุ จงพันภัยนี้ออกจากความเขตประเทศนี้เร็วพันกองคาเทินงุมเมืองดูเห็นบ่ บ่เห็นตีบ่แมนงุมลงอีก บ่แมน บ่แมน บ่ตาขีปานนี้อุปคุตนั่น องค์นี้ละเอาใช่ โย ใช่โย ใช่โย เอาว่างไว้นั่นก้อนละ